สวัสดีครับช่องแจ็คกี้รถแห่แจ็คคิมซาวผมเดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่งกันครับว่าเราเฮ็ดหยังแหน่ครับ
ครับตอนนี้เราก็กำลังเก็บสาย เก็บสายเสียงกลาง อะไรงามๆครับอันนี้สาย ปลั๊กไฟ ผมจะยุ่งๆกันจักหน่อยครับผม เก็บงามๆครับสายไฟเพราะอย่างที่บ่ได้ถามหาสร้าง
สวยเด้อ ตู้น้อยสิเป็นสายเมียน อันนี้เพียง ตู้น้อยสายมีสเปคคอน
คันนี้รถแรงครับคันนี้ตาพวงมาลัยหนัก
เป็นตู้น้อย ยาว เอายาว
เอาสายเบรกนะ ใช่
ให้มันเข้ากัน มันจะได้งาม
เอานะถึงจะเสียงดัง
เป็นเส้นเดียว
อันนั้นสายไฟบ่แม่นบ่นะ
แม่นสายไฟเส้นนี้
สายไฟ
ใส่สายไฟอันสายนี่บ่แม่นสิแหลมสายไฟมาใหม่นี่บ่แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้น เอาสิ เอาสายนั้นเป็นสายไฟเสียบปลั๊กก็ได้ สายแหลมมันเหลือหลายมันบ่พอ นี่สายแหลมเอาเส้นนี้
ไหน
สายลำโพงแท้เลย
มา
บ่เบา
เอากินเห็นบ่นี่
เห็นบ่ กล้าเลย
ตรงนี้ไม่ได้เสียงกลางบ่ตรงนี้
กับสายไฟ
มันคือเข้าไปข้างในดึงออกมาเลย
เออมันดึงมาได้อยู่
เอาลงติดพื้น
เพราะว่าท้ายนี่มันเหลือหลายแห้ง
ตั้งแต่พอดี
เออหาเนี่ยมาอยู่ เก็บสาย นี่เป็นเสียงแหลมครับออกมาเช็คครับจังบ่พลาดครับกำลังสิเอาขึ้นนี่เป็นเสียงแหลมออกไว้แล้วบ่เนี่ย นี่ยังนี่ เข้ม มิเตอร์มาเช็คบ่นี่ อืมนี่นะครับเสียงแหลม เป็นชาแนลกำลัง เฮ็ดหยังอยู่นี่จัดสาย นี่ยังก่อน
เนี่ยเก็บสาย
เก็บสายแล้ววะ
แล้วยัง
แล้วเออ
เดี๋ยวได้ฟังเสียงแท้แน่นอน
โอเค โอ้มีประสบการณ์ด้วยนี่แสดงว่ามีประสบการณ์ ใหม่
จุกัน
ขยายมีแต่ขยายประกอบครับ
แต่แรกปากเลย ไฟแรงครับซุ่ม
ไฟแรงไฟแรง
ไฟสูง
โอ้ โอ้
ตอนนี้เรือยัง
ไฟโอ้
ครับเดี๋ยวพาเบิ่งว่าตอนนี้เรือยัง นี่ไก่แล้ว
พี่ดูแน่พี่ดูแน่
เฮ้ยโซ่ตัว
โซ่หลาย
พี่เราเปิดบ่ได้วะ นี่ครับเดี๋ยวยังน้อยจะถอยออกไปล่องครับเดี๋ยวต่อสายแล้ว ที่จานเข้มเห็ดขยายมาใหม่ ขยายโม่เองครับโม่ใหม่เบิด ทางพี่ เดี๋ยวเขาสิล่องแต่ข้างหน้าก่อนครับเหมือนเดี๋ยวข้างหลังก็ ได้แล้ว ใส่สี่ใบครับข้างหลัง แล้วเฮ็ดเป็นมองมองเต้นครับมองเต้นเดี๋ยวกันรอเบิ่ง แบตก็สิเบิดตัวนี้
เช็คเสียงแหลมตัวนี้
แหลมนี่จวดจาดแน่นอน
เอาไปซุ่มดีๆเลย
ไม่ใส่เสียงแหลม บ่ได้ ใส่เต็มเลยบ่เสียงแหลม
เสียงแหลมอีกสอง
พวกมันจะฝุ่น โอ้ยเนี่ยเอาฝุ่นออกก่อน เจ็บ
ครับว่าไง
บอดี้นี่
นี่บ่
บอลเป็นมีเนียมบอดี้ ซุ่มขาวๆจะเป็นทองแดง
ตัวลวดมันบ่
มีเนียม
ขาดเร็ว อันนี้ดอกเสียงแหลมนะครับ บอยบักไง จะฝุ่นจ้ะ
ใส่ได้จากเอาซุ่มดี
อันนี้คือได้ตาบมัน
ซุ่มมึงเทิงใหม่แบบนี้น่ะ
เดี๋ยวเสียงแหลมมาใส่ครับเดี๋ยวแบตกระสิเบิดแล้วตอนนี้ อันนี้ลูกน้องครับ เด็กสางเด็กสาง แล้วถ้ารอฟังเบิ่งเสียงเลยครับเดี๋ยวต่อแล้วก็ติด ออกไปร้องกัน ไปร้องใส่ร้านเคียนที่เราบ่พี่เราร้องอยู่นี่เลย
น้ำบนนี่ละ ต้องหาบ้านแล้ว ก็ได้เปิดแห้งหรอก
จวดจัด
ต่อสายลำโพงมาดิ
นะตอนนี้ใส่เสียงแหลมแล้วเรียบร้อยครับ
สายลำโพงเราจะต่อแบบ
สวดจัด
โอ้รถอันนี้หูบ่เก็บ
ยังเอียงวะนี่ยังต่อสาย
เดี๋ยวเขาหนีไปต่อสายเสียงแหลมกัน เพิ่งว่าสิต่อจั่งใด ใส่ไฟอีกโอ้ หรือเขาเดี๋ยวมาชิดขอบตีเวิร์ด
อืม
ตรงกลางกันเนาะ
ใส่ไฟก็ได้เหมือน
แล้วว่าชิดขอบไปจะเลี้ยได้กลาง
อันละเอาไฟใส่กลาง
เย็นไหมเนี่ย
ครับตอนนี้กำลังต่อสายลำโพงครับ
สองอันละอันทึง อันทึงสุดบ่ อันทึงสุดนะครับขางละสองบันบัดผมมันมึงดู
ตั้งหัวมวย
นี่คุณฟังดูตู้ใดนี่ ว่า โลหกมันตึงอยู่ เอ้า
อืม กีซานต่อสายลำโพงสายไฟ
เลี้ยวซ้ายเดียวโอ้ดิ
ปลักห้าง
เดี๋ยวปางห่างเลยเนาะ
เดี๋ยว จ้อยแล้วแล้ว ครับห้างแล้ว
เลี้ยวก็บ่เลี้ยวตัวนี้ เรียนเดียวหาปลั๊กก่อนครับโอ้ สายสิ่งได้ดี
เออโทรศัพท์ตัว
สายสิบข้อก็ได้ คุณพอซุ่มๆนี่มันเป็นสายลำโพงมันสายไฟโอ้ย ชิบหายแล้ว เป็นน้อยวะ
นี่เด้อันนี้อิหยังสันซี่ข้อบ่
เป็นสายอันซุ่มนี้มันเป็นสายลำโพง มันปล่อยหน่อยไหม
อืม มันเดี๋ยว ใส่หยังใส่ซี่ข้อกัน
แม่น มีให้หน่อยครับ โอเคครับมื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้ เมื่อยแล้วบ่
ง่ายแล้ว
เมื่อยแล้วเนาะมื้อนี้ค่ำแล้ว
เดี๋ยวเสียง
เก็บของเอารถเข้าทนตัว
น่าสิได้ฟังมื้ออื่นพุ่นล่ะครับ
เนาะในฟังเสียงมื้ออื่น
เพราะว่าทางหลังก็บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
นี่ข้างหลังข้างหลัง
เอามื้ออื่นเปิดทางหน้าสู่ฟังครับ
เป็นเปิดข้างหน้าก่อน หลังก็ได้ประมาณนี้แหละครับมื้อนี้ เมื่อยแล้ว ขยายก็ขึ้นบางส่วนนะครับขยาย เมื่อจังหน่อย ตัวไทยเบิ่งมืออื่นครับช่วงขยาย ขึ้นบางส่วนครับ ไฟเบิ่งทางหลังหมองตัว นี่ครับเหลี่ยม วางโคโดอยู่นี่ ซุ้มเหลี่ยมปากเหลี่ยม ได้การครับปากซุ้มนี่ สวย สี่ปาก มุนายาอยู่บัดนี่ มีต่อร่องนั่นสิครับนี่ นั่นละเฮ็ดอีหยังครับ ปลั๊กไฟใส่ซุ้มนี้ครับสามเพจสามอัน อันนี้เดี๋ยวเอามาใส่อีกครับตัวนึงมันเสีย ตัวนี้สิครับแหลมครับตัวนี้ครับแหลม ขยายเอาขึ้นซ้ำนี้ก่อนครับ อันนี้ครับเบียด ครับเบียด จริงครับตัวน้อย เฮ้ยเมื่อยแล้วเมื่อยนี่เมื่อยแล้ว <laughs> ค่ำแล้วปีตะเวนตกดินแล้ว ห้าโมงก็เช้าตัวนะเมื่อยแล้ว ได้ไงชิบหายครับ นี่ก็ต่อเรียบร้อยครับ สามเฟสอันนี้เป็นนิวตัน ออน ออฟ ครับผมสำหรับ คลิปนี้กับมือนี้ก็บ่ได้ร้องครับเดี๋ยวหาร้องมือหนาครับผม คลิปนี้ก็สั้นๆจักหน่อยครับกับบ่ยาวปานใด เดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ